ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนครับทั้งเพื่อนบ้านทั้งประเทศเพื่อนบ้านและประเทศไทยนะครับ ทั้งประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยเราส่วนมาก FC ที่ว่าชอบตกปลากัน ก็จะเป็น FC ที่ชอบดูนะ จะเป็นประเทศลาวด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆประเทศลาวด้วย วันนี้ก็จะมา test รอกตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น รอก ที อาร์ นะครับ ที อาร์ ที อาร์ Shimano ที อาร์ Lever Drag นะครับ เป็น charter นะครับ ตัวนี้เป็น charter ก็จะมา test ติดหน่วงให้เพื่อนๆนะครับ บอกก่อนนะครับ ตัวนี้ spool เขาหนักมากนะครับ เขาจริงๆเขาไม่เหมาะกับตีเท่าไหร่นะ แต่ การติดหน่วงแม่เหล็กก็พอช่วยได้นะครับ ในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าดีเลยแหละ แต่ไม่ถึงกับเยี่ยม แต่ตีได้เลย แต่แต่นิ้วเราไม่ควรจะเอาออกจาก spool มากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตใช้กล้องติดหน้าอกนะครับ เพราะว่าไม่มีตากล้องถ่าย วันนี้ อาจะใช้ GoPro ครับ GoPro ถ่ายให้เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำคลิปแบบไหน อ่าหรือ ให้เสนอรายละเอียดข้อมูล อ่าด้านไหนก็เม้นกันมาได้นะครับเพื่อนๆ อ่าพูดคุยกันได้ทางช่องแชทถ้าจะติดต่อติดหน่วงแม่เหล็กที่ว่า ตีไม่ได้อะตีรอกเบสไม่ได้ ตีแล้วฟู่ตีแล้วฟู่อ่ะ ก็ให้เพื่อนๆ ทักมาได้ครับที่ที่ใต้คลิปอะครับ มันจะมีตรง ที่ใส่รายละเอียดไว้อะเปิดดูแล้วก็จะมีช่องทางติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรติดต่อทักกันมาได้ อาสอบถามได้ว่ารุ่นไหนติดหน่วงได้ไม่ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตติดหน้าอกนะครับ จะ test เพราะวันนี้ถ่ายเองทำเองนักเลงพอครับ อ่ะ ต่อนะครับต่อทีนี้เราจะมาลอง test ดูจะตีไปทางนู้นนะครับ ซึ่งจะไม่เห็นหน้า อ่าคนตีแล้วครับทีนี้ ผมจะตีไปทางนู้น แต่จะตีตีไม่แรงนะครับ ให้เพื่อนๆก่อนอื่นบอกรายละเอียดก่อน spool ตัวนี้เขาหนักมาก ทีนี้มันจะไม่เหมาะกับการตีอย่าเบาให้เพื่อนๆสังเกตดู อ่ะผมจะใส่ตะกั่วใหญ่นะครับ เพื่อนดู ตะกั่ว หนึ่งขีดนะครับร้อยกรัมอ่ะประมาณเนี้ย ร้อยกรัมอ่า ประมาณร้อยกรัมหนึ่งขีด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว จะลอง test เบาๆก่อนหมายแรก แต่ไม่ควรยกนิ้วให้ให้เลย spool นะครับ เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อน ให้ยกนิ้วเนี่ยเนี่ยให้ให้วางตำแหน่งนิ้วแบบนี้นะครับ เนี่ยตามตามในคลิปเลย วางแค่นี้เปิดก็เปิดขึ้นแค่นี้แล้วก็แตะแตะไว้อยู่แค่ประมาณนี้แต่ไม่ต้องไปเลียแบบนี้นะแตะไว้เผื่อเวลามันจะฟู่เราก็ค่อยเอานิ้วนิ้ว แตะแตะไว้หน่อย มันมันก็จะคลายออก เพราะว่าบางทีเพื่อนเพื่อน FC อาจจะปั้นเหยื่อที่ว่าน้ำหนักมันไม่ balance กับ spool มันเพราะ spool ตัวนี้เขาหนักครับเพื่อน อ่ะ เลยไม่ว่างเลยอ่ะว่างแล้ว อ่ะไม้แรก กล้องอาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยเพราะมันติดหน้าอกครับเพื่อน อ่านู่นเลยนะครับเพื่อน เกือบถึงบ้านฝั่งนู้นนะครับเนี่ยประมาณ แปดสิบเมตร อันนี้คือเบาๆนะครับเพื่อนตีได้แต่อย่ายกนิ้วให้เลย อย่ายกนิ้วห่างสปูนมากก็คือตีได้ครับเพื่อน มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้ข้อต่อ หลายหลายท่อนครับกล้องอ่ะมันมันก็เลยยื่นออกเลยหน้าอกยาวไปหน่อย เพราะว่าผมใช้ข้อต่อแบบหมุน อ่าสามร้อยหกสิบองศาได้บางทีถ่ายเป็นช็อตถ่ายแนวตั้งแนวนอนอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราถ่ายแนวตั้งอย่างเดียวมันก็จะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะชิดกับหน้าอกแต่อันนี้มันไม่ชิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนสังเกตดูตรงที่นิ้วผมนะครับผมจะไม่ไม่ยก ไม่ไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นไม่เห็นนะ ผมจะไม่ยกห่างสปูนเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีตากล้องครับวันนี้จำเป็นอ่ะอีกไม้หนึ่ง อ่าเนี่ยครับ อ่าเห็นไหม เอานิ้วสีสีขอบตรงนี้ไว้ครับเพื่อน เนี่ยเนี่ยมันจะมีขอบสปูนอ่าเอาสีตรงนี้ไว้เนี่ยแต่แต่ไม่ต้องไปแตะสปูนนะสีตรงนี้ไว้นิดนึง เผื่ออะไรรู้ป่ะเผื่อเวลามันฟู่เราก็ยังจะกดมัน เบาๆ ให้ให้สายมันคลายฟู่ออกได้ เพราะว่ารอกตัวนี้สปูนเขาหนักถ้าเราปั้นเหยื่อเบาเราจะตีออกไม่ได้ครับตีแล้วมันจะฟู่เลยเพราะแรงแรงลากสปูนกับเหยื่อเนี่ยมันไม่ balance กันเพราะรอกตัวนี้มันเป็นงานงานทะเลครับ ดูแค่เบรกก็รู้ครับเบรกเลเวอร์แดกครับเนี่ย แถวบ้านเขาเรียกเบรกจูงควายครับเพื่อน อ่าโอเคนะครับตัวนี้ผ่านนะครับถ้าถ้ามันฟู่นี่มันจะตีไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองโยนเบาๆไปตรงป่าจากอะ แต่ตะกั่วมันหนักถ้าถ้าโยนไปถึงไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะจมหาย เข้าไปในป่าแล้วก็ยุ่งเลย อ่ะผมจะใช้โยนนะครับโยนแบบนี้เลย เนี่ย นะพอดีเลยครับนะไม่รู้ว่ากล้องเห็นไม่เห็น ผมจะใช้แตะไว้อย่างนี้นะครับแต่ไม่ถึงกับใช้นิ้วเลียครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองตีไปตรงนู้นนะครับตีไปไกลๆให้เพื่อนดูสักไม้ ร้อยเมตรอะ ถามมาตีได้ไหมตีได้ครับถ้าถ้าเข้ามือแล้วชำนาญแล้วตีได้เลยครับร้อยเมตรเนี่ย สปูลมันไม่ค่อยยอมว่างเลย ไม่รู้เป็นไร เออเนี่ยว่างไหม อ่ะถ่ายนานไหมครับไม่ได้ครับวันนี้แดดแรง เดี๋ยวกล้องฮิต โน่นเลยครับ เป็นร้อยครับ ดูแค่เอ็นก็รู้ครับเนี่ย กอตาเหลือก ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ส่วน เพื่อนๆคนไหนอยากได้รอกอยากได้อะไรรุ่นไหนก็ผมมีตะกร้าไว้ให้ที่คลิปอะครับในในคลิปอะ แตะเปิดดูได้เลยพวกนั้นส่วนมาก อ่ามันผมไปเสาะหามาแล้วว่ามันเป็นราคาที่ ไม่แพงมากแล้วก็ประกุงประกันทางร้านเขาโอเคครับ support แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ก็มีภารกิจครับ ไม่ไม่มีเวลาทำคลิปยาวๆให้เพื่อนๆเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะ ต่อนะครับต่อทีนี้เราจะมาลอง test ดูจะตีไปทางนู้นนะครับ ซึ่งจะไม่เห็นหน้า อ่าคนตีแล้วครับทีนี้ ผมจะตีไปทางนู้นแต่จะตีตีไม่แรงนะครับให้เพื่อนๆก่อนอื่นบอกรายละเอียดก่อน spool ตัวนี้เขาหนักมาก ทีนี้มันจะไม่เหมาะกับการตีอย่าเบาให้เพื่อนๆสังเกตดู อ่ะผมจะใส่ตะกั่วใหญ่นะครับเพื่อนดู ตะกั่ว หนึ่งขีดนะครับร้อยกรัมอ่ะประมาณเนี้ย ร้อยกรัมอ่าประมาณร้อยกรัมหนึ่งขีด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะลอง test เบาๆก่อนหมายแรก แต่ไม่ควรยกนิ้วให้ให้เลย spool นะครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนให้ยกนิ้วเนี่ยเนี่ยให้ให้วางตำแหน่งนิ้วแบบนี้นะครับเนี่ยตามตามในคลิปเลย วางแค่นี้เปิดก็เปิดขึ้นแค่นี้แล้วก็แตะแตะไว้อยู่แค่ประมาณนี้แต่ไม่ต้องไปเลียแบบนี้นะแตะไว้เผื่อเวลามันจะฟู่เราก็ค่อยเอานิ้วนิ้ว แตะแตะไว้หน่อย มันมันก็จะคลายออกเพราะว่าบางทีเพื่อนเพื่อน FC อาจจะปั้นเหยื่อที่ว่าน้ำหนักมันไม่ balance กับ spool มันเพราะ spool ตัวนี้เขาหนักครับเพื่อน อ่ะ เลยไม่ว่างเลยอ่ะว่างแล้ว อ่ะหมายแรก กล้องอาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยเพราะมันติดหน้าอกครับเพื่อน อ่านู่นเลยนะครับเพื่อน เกือบถึงบ้านฝั่งนู้นนะครับเนี่ยประมาณ แปดสิบเมตร อันนี้คือเบาๆนะครับเพื่อนตีได้แต่อย่ายกนิ้วให้เลย อย่ายกนิ้วห่างสปูนมาก ก็คือตีได้ครับเพื่อน มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้ข้อต่อ หลายหลายท่อนครับกล้องอ่ะมันมันก็เลยยื่นออกเลยหน้าอกยาวไปหน่อย เพราะว่าผมใช้ข้อต่อแบบหมุน อ่าสามร้อยหกสิบองศาได้บางทีถ่ายเป็นช็อตถ่ายแนวตั้งแนวนอนอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราถ่ายแนวตั้งอย่างเดียวมันก็จะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะชิดกับหน้าอกแต่อันนี้มันไม่ชิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนสังเกตดูตรงที่นิ้วผมนะครับผมจะไม่ไม่ยก ไม่ไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นไม่เห็นนะ ผมจะไม่ยกห่างสปูนเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีตากล้องครับวันนี้จำเป็นอ่ะอีกไม้หนึ่ง อ่าเนี่ยครับ อ่าเห็นไหม เอานิ้วสีสีขอบตรงนี้ไว้ครับเพื่อน เนี่ยเนี่ยมันจะมีขอบสปูนอ่า เอาสีตรงนี้ไว้เนี่ยแต่แต่ไม่ต้องไปแตะสปูนนะสีตรงนี้ไว้นิดนึง เผื่ออะไรรู้ป่ะเผื่อเวลามันฟู่เราก็ยังจะกดมัน เบาๆ ให้ให้สายมันคลายฟู่ออกได้ เพราะว่ารอกตัวนี้สปูนเขาหนักถ้าเราปั้นเหยื่อเบาเราจะตีออกไม่ได้ครับตีแล้วมันจะฟู่เลยเพราะแรงแรงลากสปูนกับเหยื่อเนี่ยมันไม่ balance กันเพราะรอกตัวนี้มันเป็นงานงานทะเลครับ ดูแค่เบรกก็รู้ครับเบรกเลเวอร์แดกครับเนี่ย แถวบ้านเขาเรียกเบรกจูงควายครับเพื่อน อ่าโอเคนะครับตัวนี้ผ่านนะครับถ้าถ้ามันฟู่นี่มันจะตีไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองโยนเบาๆไปตรงป่าจากอะ แต่ตะกั่วมันหนักถ้าถ้าโยนไปถึงไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะจมหาย เข้าไปในป่าแล้วก็ยุ่งเลย อ่ะผมจะใช้โยนนะครับโยนแบบนี้เลย เนี่ย นะพอดีเลยครับนะไม่รู้ว่ากล้องเห็นไม่เห็น ผมจะใช้แตะไว้อย่างนี้นะครับแต่ไม่ถึงกับใช้นิ้วเลียครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองตีไปตรงนู้นนะครับตีไปไกลๆให้เพื่อนดูสักไม้ ร้อยเมตรอะ ถามมาตีได้ไหมตีได้ครับถ้าถ้าเข้ามือแล้วชำนาญแล้วตีได้เลยครับร้อยเมตรเนี่ย สปูนมันไม่ค่อยยอมว่างเลย ไม่รู้เป็นไร เออเนี่ยว่างไหม อ่ะถ่ายนานไหมครับไม่ได้ครับวันนี้แดดแรง เดี๋ยวกล้องฮิต โน่นเลยครับ เป็นร้อยครับ ดูแค่เอ็นก็รู้ครับเนี่ย กอตาเหลือก ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่วน เพื่อนๆคนไหนอยากได้รอกอยากได้อะไรรุ่นไหนก็ถ้าผมมีตะกร้าไว้ให้ที่คลิปอะครับในในคลิปอะ แตะเปิดดูได้เลยพวกนั้นส่วนมาก อ่ามันผมไปเสาะหามาแล้วว่ามันเป็นราคาที่ ไม่แพงมากแล้วก็ประกุงประกันทางร้านเขาโอเคครับ support แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ก็มีภารกิจครับ ไม่ไม่มีเวลาทำคลิปยาวๆให้เพื่อนๆเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ